เด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้มื้อนี้ ใส่แบบ โอ้โห ดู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 ความสด ดูอื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่ผักสามอย่าง หมูสามชั้น ผักสามอย่าง ผักอีตูผักขาผักอีเลิศพี่น้อง อืมส่ำนี้ล่ะ เอาหยังมากมายเนาะ อืม แล้วแล้วเราก็ ปิด เพราะให้ผักยังเขียวๆอยู่พี่น้อง ปิดแก๊สเลย คันดนแล้วผักมันสิ ใส่หมูสามชั้น นะคะ